สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube นะครับวันนี้ก็ เอาคลิปที่ไปพักที่ต่างๆในเชียงคานมาก็ไปอยู่มา1อาทิตย์นะฮะ เอามารวมกันนะครับเป็นที่พักต่างๆเป็นการสุ่มตัวอย่างตามจุดต่างๆของที่พักใน เมืองเชียงคานนะครับ เดี๋ยวก็จะเรียงลำดับกันไปนะครับแล้วก็พร้อมคำแนะนำบางอย่าง เดี๋ยวก็ชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับ ผมมันปินกับ Channel feelthai ใน YouTube วันนี้อยู่ที่เชียงคานนะครับก็ ตรงนี้วัดศรีคุณเมืองนะครับกลางเมือง เชียงคานนะครับ แล้วก็ ตรงนี้เป็นที่พักริมน้ำนะครับเพลินสบายริมโขง ก็ห้องพักนี่ครับอยู่ชั้น2ทางขึ้นอยู่อย่างเงี้ยครับเดี๋ยวเข้าไปดูห้องกันครับก็อยู่ริมแม่น้ำโขงครับผม นี่ก็เป็นด้านในห้องนะครับ ก็จะมีห้องน้ำมีสายฉีดนะครับ มีน้ำอุ่นนะครับ สบู่แชมพูเหลวนะฮะ มีเก้าอี้หวาย ไอ้นั่นหูฟังของผมเองครับ มี น้ำให้3ขวดน้ำสิง ที่เชียงคานนี่เขา เหมือนกินน้ำสิงกันเยอะนะ มีขนมให้นะครับแล้วก็กาแฟ 3 in 1 นะฮะ เช็คเอาท์ 11 โมงนะฮะมี Wi-Fi นี่ก็ ระเบียงเห็นน้ำโขงครับ นี่เตียงนะฮะ แล้วก็ ทีวี จอแบนนะฮะ จอไม่ใหญ่มาก ห้องพักก็มองเห็นระเบียงครับแต่ระเบียงด้านอื่นก็จะมองเห็นเหมือนกันนะอาจจะต้องเปิดม่านปิดไว้หน่อย ช่วงนี้หลังโควิดนะก็ไม่มี นักท่องเที่ยวเท่าไหร่ นี่ก็ เป็นวิวครับระเบียง เห็นถนนริมโขง ตอนนี้ตอนเที่ยงอยู่ฮะ ฝั่งนู้นเป็นฝั่งประเทศลาวครับ ตรงนี้เป็นทางเดินลง หน้าวัดศรีคุณเมืองครับอยู่ตรงวัดศรีคุณเมืองพอดี นี่มองจากในห้องออกไปก็สวยดีครับ ก็มี เห็นแม่น้ำทุกห้องนะครับแต่ก็ ขึ้นอยู่ว่าอยู่ชั้นบนหรือว่าชั้น 2 หรือชั้น 1 ครับ นี่ตอนที่ผมมา 800 บาท แต่ว่าราคาพวกนี้ขึ้นลงตามฤดูกาล โรงแรมเรือนรักริมโขงติดริมโขงทุกห้อง อยู่หน้าวัดศรีคุณเมืองครับ เรือนรักริมโขง นี่ก็ด้านในห้องนะครับ ก็ ตกแต่งดู สวยงามดีครับ ตรงนี้เป็นตู้เสื้อผ้าแบบเปิดนะฮะ เดี๋ยวนี้เขาใช้วิธีแบบนี้กันเยอะ เพราะว่า ป้องกันแขกลืมของนะครับ นี่เป็นเตียงครับ ห้องน้ำครับ มีฝักบัว มีสบู่ก้อน โอ้ สบู่ลัก ไม่เห็นแบบนี้นานแล้วครับ แบบก้อนเล็ก แล้วก็ มีสายฉีดครับ มีปลั๊กไฟหัวเตียงครับ ผ้าเช็ดตัว มีโต๊ะ แต่เก้าอี้ไม่มีเก้าอี้อยู่ข้างนอกครับ มันก็วิวสวยดีครับ แม่น้ำโขง มองกลับไปที่ห้องครับ เพดานสูงใช้ได้ครับ อันนี้อยู่ชั้น 2 ครับ ราคาช่วงหน้าโลนี้ 800 ครับ แต่ถ้า ช่วงหน้าไฮก็คงจะสูงกว่านี้ เปิดออกมาข้างนอกก็เป็นระเบียงครับ เขาเป็นระเบียงโล่งต่อถึงกันนะฮะ ก็เข้าใจว่าคงไม่ปิดเพราะว่าจะไม่ได้ มาบังวิวแม่น้ำโขงครับ ช่วงนี้น้ำกำลังหลากครับ น้ำขึ้นมาเยอะเลย จะเป็นไม้หมดนะฮะ บ้านต้นโขงเกสต์เฮาส์ครับ ที่เชียงคาน สวัสดีครับ ผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ก็อยู่ที่บ้านต้นโขงเกสต์เฮาส์นะฮะ ที่เชียงคานนะฮะก็ เดี๋ยวมาชมบรรยากาศกันครับ มี ตัวนี้ชื่อน้องสวยครับ นี่ก็เป็นข้างในห้องนะครับ ก็จะเป็นห้องขนาดเล็ก นะเตียงใหญ่นะครับ แล้วก็ มีทีวีตรงนั้นนะครับมีระเบียงออกไปเล็กน้อยนะครับ มีแอร์นะฮะ แล้วก็ตรงนี้เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำก็มีสายฉีดครับ มีอ่างล้างหน้านะครับมีสบู่เหลว มีเครื่องทำน้ำอุ่น นะฮะตรงนี้จะตกแต่งแบบปูนเปลือย นี่ก็มีภาพนะครับ ประดับนะฮะกับประตู ซึ่งเขาเอาเสื่อมาปูครับ ก็ไอเดียดีเหมือนกัน ด้านนี้เป็นระเบียงห้องนะครับ ระเบียงรวมนะครับต่อกันกับห้องอื่น นะฮะ อันนี้เขาคงเว้นระยะไว้ไม่ให้ แดดตกตรงตัวห้องมากเกินไปครับ ทีวีก็มีกล่องดาวเทียมครับแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีคนดูทีวีแล้ว ก็มีน้ำให้นะครับ2 ขวด มีผ้าเช็ดตัวนะฮะ มีระเบียงนะครับให้นั่ง นะฮะแล้วก็วิวให้ชมน้ำโขง ตอนนี้ตอนบ่ายครับ ด้านล่างเป็นถนนเลียบน้ำครับ นี่ครับ น้ำโขงครับฝั่งนู้นก็เป็นฝั่งลาวครับ ชื่อไข่ดาวครับ
สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ตรงนี้ท่าเรือประมงพื้นบ้านนะครับ อยู่ซอย เรียกซอย0ซอย1นะครับมาสุดซอยเลยครับของเชียงคานนะครับ ก็ ตรงนี้จะเงียบหน่อยนะครับ ก็จะมีห้องพักอันนี้บ้านสายน้ำนะครับหอพักเชียงคานนะครับ นี่ก็เบอร์ติดต่อครับ 0817498827 นะฮะบ้านสายน้ำ มีอยู่ใน Google Map ด้วยนะครับ ด้านนี้ก็เป็นระเบียงด้านบนนะครับ อยู่ตรงอันนี้สุดซอยเลยนะครับมาทางด้าน ที่ไปทางท่าลี่นะตรงนี้จะมีท่าเรือท่องเที่ยว แล้วก็มีบริการเรือ ชมพระอาทิตย์ตกครับของกลุ่มประมงพื้นบ้านเป็นท่าเรือประมงพื้นบ้าน ฝั่งนู้นก็ประเทศลาวครับ ถ้ามาไม่ถูกก็อยู่ใน Google Map นะครับมี อันนี้ก็จะเป็นสุดซอยเลย จะบรรยากาศเงียบสงบมีที่จอดรถประมาณสัก 5-6 คันครับ มีตู้เย็นนะครับ มีโต๊ะเก้าอี้ มีน้ำให้ครับ นี่ในส่วนของห้องน้ำนะครับ ก็ นี่เป็นที่พักใหม่นะครับ มีสายฉีดครับ มี น้ำอุ่นนะฮะ มีพัดลมระบายอากาศ มีทีวีจอแบนครับ แล้วก็มีปลั๊กไฟหัวเตียง สำหรับชาร์จมือถือ จะเป็นเตียงพร้อมผ้านวมครับ นี่ก็ มุมที่ออกมาด้านหน้า ตรงนี้เป็นระเบียงยาวร่วมกัน ก็ด้านนี้จะเป็นด้านพระอาทิตย์ตกดินครับ สวัสดีครับ ผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ อยู่ที่เชียงคานซอย 9 นี่ก็ถนนชายโขงครับ ตรงนี้มีโรงแรมเจอเลยนะครับทำใหม่ นะฮะก็ ช่วงนี้จะเป็นหน้าโลนะครับ ก็ มีที่พักที่วิวไม่ติดแม่น้ำแต่วิวแม่น้ำเฉียงนิดๆนะฮะ ถามดูแล้วเมื่อกี้ราคา700 บาทน่าสนใจเดี๋ยวผมก็ เข้ามาพักครับ มีภาพเขียนด้วย ตกแต่งใหม่สวยเลยครับ ด้านหลังก็ มีร้านอาหารนะครับ เปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์ เจอเลยครับ แล้วก็มีลานด้านหลัง ก็เป็นลานด้านหลังครับ มอง แม่น้ำโขงยามเย็นได้ เดี๋ยวไปดูห้องกัน ด้านนี้ก็ด้านในห้องครับ เห็นวิวน้ำโขงบางส่วนนะฮะ แต่ก็โอเคตรงนี้มีรั้วสวยดี อันนี้เป็นโรงเรียนจีนเก่า มีทีวีจอแบนครับ แล้วก็นี่ทำเป็นปูนเปลือยครับผนัง ทีวีดาวเทียม มี Wi-Fi มีโต๊ะ มีน้ำให้2 ขวดครับ แต่ว่าไม่มีตู้เย็นนะ ห้องน้ำครับ อันนี้ก็ทำแบบอาร์ตๆหน่อยครับ ไม่ใช่ของเก่านะนี่ก็ทำใหม่ทำเป็นลายเงี้ย แล้วก็ มีสายฉีดครับ มีก๊อกน้ำล้างเท้าด้วย แล้วก็น้ำอุ่นครับ มีช่องระบายอากาศ นะฮะ อันนี้ เดือนสิงหาคมนะช่วงหน้าโลหลังโควิด ราคาขายเขา700นะครับแต่ว่าช่วง หน้าไฮนะครับก็คงจะสูงกว่านี้ นี่ก็ในห้องครับระเบียงโขง2ห้องก็ จะไม่ใหญ่มากครับอันนี้ผม วันเสาร์ครับสุดสัปดาห์ก็700 บาทนะแต่ราคาพวกนี้ เช็คกับเว็บจองโรงแรมหรือสอบถามทางโรงแรมนะครับเพราะว่าแต่ละเดือนแต่ละช่วงเขาไม่เหมือนกันนะฮะ ระเบียงโขง2ตรงนี้อยู่ไม่ไกลสามแยก ใหญ่ตรง โอ้นี้มองเห็น บ้านไม้เก่านะครับ บรรยากาศดี นี่คือระเบียงโขง2นะครับ ก็จะมีหลายที่มีระเบียงโขง1ด้วย ตรงนี้อยู่ติดกับซอย9มีที่แขวนผ้าเช็ดตัว ดีอยู่ทีวีจอแบนนะครับ มีแอร์มีน้ำให้2ขวดครับ ไม่มีตู้เย็นนะครับ แล้วก็ห้องน้ำมีสายฉีดครับ มีฝักบัว น้ำอุ่นนะครับ มีช่องเปิดระบายสบู่แชมพูเหลวนะฮะ กระดาษทิชชู่ เข้ามาในห้อง ก็นี่ครับเปิดประตูก็จะถึงเตียงเลยนะ ก็เป็นราคาแบบห้องพักเล็กๆนะครับ อันนี้ไม่มีวิว แม่น้ำ แต่ตัวห้องก็สวยดี พื้นเป็นพื้นไม้ครับ นอกจากนี้ก็มีโซนในซอยครับโซนในซอยก็อย่างเงี้ยที่พัก400 บาทตรงนู้นเนี่ยเขียนป้ายไว้500 บาทนะฮะ ป้าย500 บาทอันนี้อยู่ซอย9ครับ ส่วนด้านนู้นเป็นโรงแรมเก่าแก่ครับโรงแรมพูนสวัสดิ์นะฮะโรงแรมไม้คลาสสิก นะครับที่เอามาปรับปรุงใหม่นี่ก็บอกว่างมีห้องน้ำในตัวครับ ก็คือบางที่ที่เป็นบ้านเก่าอาจจะไม่มีห้องน้ำในตัวก็เป็นจุดขายของเขาฮะ ซอยก็ที่ไม่ติดแม่น้ำราคาก็จะถูกลง อย่างนี้ครับว่าง600 บาทครับ
สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube นะครับวันนี้ก็ เอาคลิปที่ไปพักที่ต่างๆในเชียงคานมาก็ไปอยู่มา1อาทิตย์นะฮะ เอามารวมกันนะครับเป็นที่พักต่างๆเป็นการสุ่มตัวอย่างตามจุดต่างๆของที่พักใน เมืองเชียงคานนะครับ เดี๋ยวก็จะเรียงลำดับกันไปนะครับแล้วก็พร้อมคำแนะนำบางอย่าง เดี๋ยวก็ชมกันได้เลยครับก็มาถึงถนนเส้นหลักกลางเมืองแล้วนะครับก็ แถวนี้เนี่ยถ้ามีที่พักส่วนมากจะเปิดในช่วง เขาเรียกว่าในช่วงหน้าเทศกาลนะฮะแล้วก็หลายจุดก็จะเป็นบ้านเหมาหลังนะฮะ ส่วน ที่ไป ออกนอกเมืองก็จะมีอีกแบบหนึ่งฮะก็จะมี บ้านพักที่อยู่นอกเมืองนะทั้งที่ทางไปท่าลี่ แล้วก็ ทางไปอำเภอสังคมด้านนู้นนะครับ ก็ ทางไปแก่งคุดคู้ด้านนู้นนะฮะก็ คงจะเห็นภาพนะครับนะฮะ ก็อย่าลืมย้ำว่า ให้ถามด้วยว่า มีห้องน้ำในตัวหรือเปล่านะครับอยู่ ติดวิวน้ำโขงหรือเปล่าแล้วก็อยู่ชั้นบนชั้นล่าง นะครับแล้วก็มีที่จอดรถหรือเปล่านะครับ แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับสวัสดีครับ